วันนี้ค่ะเราได้มีโอกาสสัมภาษณ์นักธุรกิจ Alpha One ซึ่งสามารถนะพิชิตตำแหน่งนะที่เป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่นี่ได้นะคะ อยากให้พี่โอนะคะ แนะนำตัวเองหน่อยค่ะว่าเป็นใครมาจากไหนและอดีตประกอบอาชีพอะไรคะ
ชื่อโอสุมิตรบุญชัยนะครับ ปัจจุบันอยู่ที่จังหวัดพะเยานะครับ ปัจจุบันนี้ก็ประกอบเป็นนักธุรกิจของอัลฟา แล้วอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นเจ้าของกิจการนะครับ ทำเกี่ยวกับร้านถ่ายเอกสารนะครับ
เป็นเจ้าของร้านกิจการทำร้านถ่ายเอกสารด้วยนะคะพี่โอคะก่อนหน้าที่จะเข้ามาทำนะคะอัลฟาพี่โอมีความรู้สึกยังไงคะกับคำว่าธุรกิจเครือข่ายค่ะ
ถามว่าเกลียดไหม ชอบไหม ก็พอถึงจุดจุดหนึ่งในคำว่าวิกฤตอะครับ พอถึงมันจุดหนึ่งที่เราเป็นหนี้นะครับ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องเอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้ สุดท้ายเราก็คิดถึงอนาคตว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับเราเนี่ย บ้านและรถเราอาจจะโดนยึด ครอบครัวเราอาจจะไม่มีกิน ก็คิดไปคิดมามันน่าจะไม่มีอาชีพไหนที่มันสามารถหาเงินหลักล้านได้ โดยใช้ระยะเวลาอันรวดเร็วได้ ก็น่าจะเป็นเครือข่ายนั่นแหละ ก็เลยต้องเข้ามาสู่วงการเครือข่ายครับ
โอเค แล้วคราวนี้ค่ะเราเข้ามาอยู่ในธุรกิจอัลฟาตัวของพี่โอเองน่ะนะคะได้รับการแนะนำนะหรือว่าได้รู้จักอัลฟาจากที่ไหนคะ
ก็จริงๆก็จะเป็นเพื่อนจากธุรกิจเครือข่ายด้วยกันครับ ก็คือพี่ยศ เนี่ยครับ พี่ยศเองก็ขับรถจากกรุงเทพมาหาที่พะเยานะครับ ก็บอกว่าเนี่ยมีธุรกิจตัวหนึ่งเลย เป็นธุรกิจเครือข่ายนั่นแหละ แล้วดูโครงสร้างอะไรต่างๆ แล้วมันน่าจะ น่าจะทำได้ง่าย แล้วก็น่าจะประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะครับ ก็เลยมีการเปิดโอกาสให้ ด้วยตัวเราเองก็กำลังมองหาอยู่ว่าเราเองเนี่ยอยากจะประสบความสำเร็จในอาชีพนี้อยู่แล้ว ก็เลยตอบรับไป และก็รับโอกาสทันทีเลยนะครับ
แล้วอะไรอะคะพี่โอที่ทำให้เราตัดสินใจเข้ามาเป็นนักธุรกิจอัลฟาในวันนี้ค่ะ
แต่ว่าวันนั้นเนี่ยพอเราได้รับรับทราบว่าไอ้ข้อมูลของบริษัทเนี่ยมีคุณก้องอัครรัตน์นิติพลหรือพี่ก้องอายุน้อยร้อยล้านเนี่ยนั่งเป็นประธานอยู่ แค่นี้เอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคิดในใจแล้วว่าเฮ้ยถ้าแบบนี้มันก็น่าจะไปได้ดี แล้วมันน่าจะทำการตลาดได้ดีนะครับ ก็เลยตัดสินใจเลยนะครับ ไม่รอเลย
ด้วยประสบการณ์ของเราแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับอัลฟาก็คือมีพี่ก้องเป็นผู้บริหารถูกต้องไหมคะโอเคยอดเยี่ยมมากๆเลยคราวนี้ค่ะพี่โอพอเลยเราได้เข้ามาสู่อัลฟาแล้วอะค่ะนะคะเรารู้สึกยังไงคะกับ
ถูกต้องครับ
อัลฟา
เอาง่ายๆว่าเรามองว่า มันเป็นจังหวะที่ดีนะครับ ที่เราสามารถมีคุณก้อง แล้วเราก็สามารถมีระบบการตลาดแบบออนไลน์ได้เหมือนกัน คือก็ค่อนข้างจะแตกต่างกับอดีตที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับ
โอ้โหแสดงว่าตัวของพี่โอเองเห็นมุมที่อัลฟาเองสามารถทำการตลาดในออนไลน์ได้ในยุคปัจจุบันเนาะโอ้โหยอดเยี่ยมมากๆเลยคราวนี้ค่ะพี่โอนะคะแน่นอนแหละประสบความสำเร็จระดับนี้ต้องมีการได้ทำงานร่วมกันกับทีมแน่นอนการทำงานร่วมกันกับทีมของพี่โอเองเนี่ยมีความยากง่ายหรือแม้ว่ามีความลำบากอะไรไหมคะ
พอเราเข้ามาทำอัลฟาเนี่ย เราเจอทีมงานทุกวันเลยนะครับ เจอผ่านซูม เจอผ่านไลน์ แล้วสามารถคุยต่อได้ รวมถึงเพื่อนๆที่อาจจะอยู่ต่างประเทศด้วยนะ ที่เขาสามารถติดต่อสื่อสารเราได้ ก็เลยทำให้การทำธุรกิจอัลฟาเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายกว่าอดีตมากเลยครับ
คราวนี้ค่ะพี่โอนะคะด้วยประสบการณ์ของเราที่ทำธุรกิจมาหลายที่แล้วก็ตัดสินใจเข้ามาอยู่ในอัลฟาณปัจจุบันนี้อยากให้พี่โอยืนยันหน่อยว่าวันนี้เรายังมั่นใจไหมคะว่าตัวเราเองตัดสินใจถูกในการที่เราเนี่ยนะคะพิชิตตำแหน่งอัลฟาวันในวันนี้ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าตำแหน่งเนี้ยคุณสมบัติเนี้ยหรือว่าตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่งแรกเลยนะครับที่เราได้รับจากอัลฟานะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราได้เป็นอัลฟาวันเราก็จะมีสิทธิพิเศษที่แตกต่างจากคนที่อาจจะไม่ได้เป็นแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับมันก็สร้างง่ายกว่าไม่ได้ไม่ยากขนาดนั้นนะครับ
คำถามสุดท้ายเลยค่ะพี่โอนะคะอยากให้พี่โอฝากถึงคนที่ได้มีโอกาสชมคลิปนี้หน่อยค่ะพี่โอว่าอัลฟาเองเนี่ยเป็นโอกาสสำหรับคนเหล่านี้ยังไงบ้างคะ
สำหรับตัวผมผมว่าอัลฟาเนี่ยเป็นจุดที่ต้องบอกว่าเวลาใครก็ตามที่อาจจะเจอวิกฤตนะเช่นคุณอาจจะเป็นหนี้บ้านคุณอาจจะเป็นหนี้รถคุณอาจจะมีรายได้ที่อาจจะไม่พอกับค่าใช้จ่ายต้องบอกว่าอัลฟาเนี่ยอาจจะตอบโจทย์ก็ได้เพราะว่าอะไรก็ตามที่มันคือการทำงานแล้วสามารถหาเงินหลักล้านได้เนี่ยผมว่ามันหายากมากเลยและสิ่งที่สำคัญคือมันอาจจะใช้เวลาที่ไม่ต้องรบกวนงานประจำของคุณก็ได้และสุดท้ายมันอาจจะเป็นงานที่สำคัญสำหรับชีวิตคุณก็ได้ครับดังนั้นโอกาสเนี่ยก็คือต้องรีบเข้ามานะครับ
โอ้ชัดเจนมากๆเลยนะคะนี่คืออีกหนึ่งเสียงค่ะของคนที่อยู่ในวงการเครือข่ายมานานแล้วก็สามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจอัลฟาได้ตอนนี้นะคะ เตรียมตัวของคุณเอาไว้ให้พร้อมเพราะแสงสปอตไลท์ในครั้งถัดไปนะอาจกำลังส่องไปที่อัลฟาวันคนใหม่เช่นคุณสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ